น้องๆบางคนเนี่ยซื้อหนังสือมาเนาะแล้วก็เห็นว่าข้อสอบโจทย์คล้ายๆกันเลย แต่ทำไมสำนักพิมพ์แต่ละสำนักพิมพ์เนี่ยเฉลยไม่ตรงกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะน้องๆอาจจะต้องดูว่า แนวโจทย์เนี่ยมีสถานการณ์แตกต่างกันหรือเปล่า ช้อยต่างกันหรือเปล่า ดังนั้นคำตอบมันก็อาจจะหลากหลายได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะให้หลักการทำข้อสอบสั้นๆนะคะ เป็นทริคประมาณแค่ 6 ข้อ รับรองทำข้อสอบได้ชัวร์แน่นอน มาดูข้อแรกกัน ข้อแรกเลยที่สำคัญคือไม่ว่าโจทย์จะออกยังไง ช้อยจะเป็นยังไง น้องจะต้องไม่ตอบข้อที่ผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมนะคะ หลักการข้อที่ 2 ถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงช้อยที่บอกว่าเฉยๆละเลยหรือไม่ใส่ใจ ช้อยที่ 3 ไม่ตอบอะไรที่มันโอเวอร์เกินจริง ทริคข้อที่ 4 ก็คือเน้นว่าคนไข้เนี่ยต้องเป็นศูนย์กลาง เน้นผลประโยชน์ของคนไข้เนี่ยเป็นหลักนะคะ แล้วก็อะไรที่มันฉุกเฉินต้องทำก่อนนะคะหลักข้อที่ 5 ก็คือยึดสิทธิของผู้ป่วยนะคะ จริงๆสิทธิของผู้ป่วยเนี่ยมีเป็น 10 เลย แต่น้องสามารถอ่านตรงท้ายเล่มได้นะคะ ในหนังสือก็จะ เขียนเอาไว้อย่างละเอียดนะคะ ทริคข้อที่ 6 ก็คือชั่งน้ำหนักนะคะ ระหว่างผลดีผลเสีย แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนนะคะ แค่ 6 ข้อนี้ถ้าน้องจับหลักได้ ตัดช้อยได้ก็ทำข้อสอบได้ไปเกินครึ่งแน่นอน